พี่บอก มันจะเป็นการโฆษณาเมื่อไหร่จะได้นัดเจอเนาะคิดถึงไม่ไหว ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เราต้องให้สถานการณ์อะไรอย่างนี้คลี่คลายก่อนนะครับตอนนี้ถ้าเราไปเจอกันหรือเราไปรวมกันเยอะๆเนี่ยมันก็ยัง ไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ นะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์อายุ19ครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ สำหรับทุกๆท่านเลย ขอบคุณที่แฮปกันนะฮะอย่าลืมไป ใน Story IG กันด้วยนะฮะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็ดีครับเรื่อยๆฮะ เรียนโอเคอยู่ ยังไม่มีติดอะไรนะครับ เกรดก็ถือว่าใช้ได้ B B บวก A Good night ครับ ทุกคนยัน25ผมไปแล้วนะผมต้องไป จัดการกับ Story IG ตัวเองก่อน เฮ้ยเหมือนรายการวิทยุว่าสั้นใช่ธรรมดา เอามันก็โหพี่เจลเข้ามาปุ๊บถามว่าวันเกิดเหรอ ไม่มีรูปแฮปแล้ว ผมก็ไม่มีเหมือนกัน ผมถ่ายลงดีกว่า Happy Birthday ค่ะขอบคุณมากครับ ลืมไปแฮปใน Story IG ชั้น19ครั้งแรก รูปปีไหนก็แฮปได้ ของแบบนี้มันไม่ได้อยู่ที่รูป มันคือคุณค่าทางจิตใจครับทุกคน เรียนเป็นไงบ้างครับเรียนก็โอเคครับเกรดออกมาก็ไม่ได้แย่ พี่ขอโทษให้ได้ดีหล่อๆรวยๆมาบดินเดี๋ยวเลี้ยงหนมโอ้ยสาธุ ของครับตัดคลิปเองเลยนะ เรามันไม่มีบุญวาสนาต่อการเจอกันในสตอรี่ได้เลยพี่ยิมเน็ตผมไม่ไหวแล้วจริงๆ ของหนูตัดคลิปเองนะคอมครับ เฉียบพี่ว่าสั้น น้องอายฮัลโหลว่าไง Happy Birthday นะครับ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to me ขอบคุณมากนะครับ ใช่ครับ รูปเก่ารูปใหม่ไม่สำคัญครับไม่มีรูปก็แฮปได้นะครับผมไม่ติด คุณค่าทางจิตใจ จ้าบว่าสั้น จบผมจ้าบ ทุกคนฮะ25แล้วผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน บาย ขอบคุณมากครับทุกคน รับโย